กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะคุณผู้ชมคะนับถอยหลังใกล้วันเข้าพรรษาเข้ามาทุกทีนะคะชาวบ้านที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการหอบขยะเข้าไปในวัดเป็นสังฆทานถวายเจ้าอาวาสค่ะหวังจะเปลี่ยนขยะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงในการฌาปนกิจศพด้วยนะคะ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมปีนี้วันเข้าพรรษาล่วงหน้าการเข้าพรรษานี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่วัดพระนอนขอนม่วงตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะชาวบ้านเนี่ยได้มีการทยอยเดินทางไปทำบุญค่ะถวายสังฆทานแล้วก็ที่แปลกไม่เหมือนใครคือเป็นการทำบุญถวายสังฆทานจากขยะแล้วก็ภายในสังฆทานนี้ก็จะประกอบไปด้วยขยะพลาสติกขวดน้ำถุงพลาสติกโดยมีพระประสิทธิ์กิติยาโนเจ้าอาวาสเป็นผู้รับสังฆทานเองด้วยนะคะโดยขยะครั้งมอยแล้วก็ขยะทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เยอะมากเลยอ่ะทางวัดเองก็จะมีการนำไปรีไซเคิลค่ะไปแปรรูปจากขยะพลาสติกให้เปลี่ยนเป็นน้ำมันดีเซลแล้วก็เป็นก๊าซชีวภาพกลายเป็นพลังงานหมุนเวียนที่นำไปใช้ในวัดอาจจะนำไปใช้กับเครื่องตัดหญ้าเครื่องปั่นไฟหรือว่าตะเกียงไฟในโบสถ์ในวิหารน่ะนะคะอีกทั้งก็สามารถที่จะนำไปเป็นเชื้อเพลิงในการเผาศพหรือว่าการทำฌาปนกิจศพของผู้เสียชีวิตด้วยก็จะทำให้ญาติผู้วายชนเนี่ยประหยัดลงไปด้วยนอกจากนี้ค่ะยังถือว่าเป็นการลดขยะที่จะล้นชุมชนโดยไม่ต้องมีการฝังกลบลดปัญหาลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมในชุมชนและก็ที่สำคัญนะคะยังเป็นการสร้างจิตสำนึกให้ร่วมกันดูแลสิ่งแวดล้อมในชุมชนควบคู่กันไปด้วยหลังจากนี้ไปเห็นบอกว่าทางวัดเองก็จะมีการรณรงค์ให้ชาวบ้านค่ะร่วมกันแยกขยะแล้วก็นำขยะพลาสติกมาถวายวัดส่วนใครจะถวายไปสังฆทานแบบรักโลกทางวัดก็ยินดีนะคะซึ่งตอนนี้โอ้โหได้รับผลตอบรับหรือว่าการตอบรับที่ดีมากมีประชาชนเยอะมากเลยค่ะที่ตระหนักถึงปัญหาขยะแล้วก็นำสังฆทานขยะมาถวายเรียกได้ว่าเข้าพรรษาปีนี้ได้ทั้งบุญแล้วก็ได้รักโลกและที่สำคัญลดขยะในชุมชนอีกด้วยค่ะ